สำหรับปัญหาที่คุณแม่พบบ่อยๆนะคะ ก็คือปัญหาน้องเหงื่อเยอะ หัวเหม็นคาว หัวเหนียวเป็นตังใช่ไหมคะ ทั้งที่ลูกเราอยู่บนห้องแอร์เปิดแอร์ตลอดทั้งวัน หรืออากาศไม่ร้อนเขาก็ยังมีเหงื่อเยอะตลอดทั้งวันอยู่ ส่งผลให้ในบางรายที่เหงื่อเยอะๆค่ะ มีอาการ ผดผื่นแสบคันตามผิวหนังด้วยอาการเหล่านี้ส่งผลให้เวลานอนของน้องเนี่ยนอนหลับไม่สนิทด้วย คราวนี้วันนี้เฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเด็กๆถึงเหงื่อเยอะหัวเหม็นคาว หัวเหนียวเป็นตัง แล้วก็มีอาการแพ้ผดผื่นคันค่ะ เด็กที่มีปริมาณธาตุไฟในร่างกายสูงอะค่ะแม่มักจะมี พอในร่างกายเขามีธาตุไฟสูง การเผาผลาญในร่างกายสูง ความร้อนในร่างกายก็จะสูงด้วย คราวนี้พอร่างกายพยายามที่จะระบายความร้อนออกทางเหงื่อถูกไหมคะพอภายในเรามีความร้อนปุ๊บร่างกายจะต้องพยายามปรับอุณหภูมิให้สมดุล เพราะถ้าไม่สมดุลปุ๊บก็จะส่งผลต่อระบบภายในร่างกาย ร่างกายก็เลยพยายามขับความร้อนออกทางเหงื่อทางรูขุมขน คราวนี้เด็กๆที่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรเหงื่อไม่ค่อยออกหรือไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ยกระบวนการขับของเสียของเขาหรือว่าขับเหงื่อขับปัสสาวะของเขายังไม่ค่อยดีของเสียเขาเยอะอยู่ทำให้เวลาที่เหงื่อออกเนี่ยรูขุมขนที่ รูขุมขนที่ไม่ได้กว้างรูขุมขนที่ไม่ได้เปิดระบายเหงื่อบ่อยนักก็จะดันความร้อนขึ้นมาพอดันความร้อนขึ้นมาปุ๊บมันเหมือนรูอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความร้อนหรือเหงื่อดันพอดันขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเกิดเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผดเล็กๆตามบริเวณผิวหนังไอ้ผดเล็กๆบริเวณผิวหนังเนี่ยทำให้เกิดอาการคันพอคันปุ๊บน้องไปเกาใช่ไหมคะเกาบ่อยๆเกิดเป็นรอยหรือว่าเกิดผิวหนังถลอกเข้ายิ่งทำให้ทุกครั้งที่เหงื่อออกเกิดอาการแสบคันตามผิวหนังแล้วเขาเกาอีกมันก็จะเกิดเป็นเหมือนกับเป็นวงจรอยู่เงี้ยตลอดเวลาคราวนี้ อาการแบบนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะเด็กๆที่เป็นคนธาตุไฟสามารถเกิดได้กับเด็กๆทุกธาตุซึ่งในจังหวะนั้นน่ะธาตุไฟในร่างกายสูงหรือความร้อนในร่างกายสูงจาก2สาเหตุก็คือ 1 อาหารแล้วก็สภาพแวดล้อมหรือพฤติกรรมของเขาเนี่ยเพราะอาหารบางกลุ่มทานแล้วเพิ่มปริมาณธาตุไฟใช่ไหมคะเช่นพวก ผงปรุงรส ขนมกรอบๆอาหารปรุงแต่งพวกนี้รวมถึงพวกพริกไทยอาหารรสเผ็ดร้อนกลุ่มนี้จะทำให้กระบวนการเผาผลาญในร่างกายเขามีสูงขึ้นพอกระบวนการเผาผลาญในร่างกายสูงขึ้นธาตุไฟสูงก็จะส่งผลเหมือนที่เฟิร์นเล่าให้ฟังกับอีกอย่างหนึ่งก็คือกิจวัตรประจำวันของเขาหรือว่าสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่อากาศร้อนก็ส่งผลให้ธาตุไฟในร่างกายเขาสูงหรือกิจวัตรบางกิจวัตรเช่น เขาเล่นออกกำลังกายเยอะเกินไปหรือการที่เขาพักผ่อนน้อยเกินไปพอเขาพักผ่อนน้อยเกินไปค่ะช่วงเวลานอนเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายแลกเปลี่ยนก๊าซแลกเปลี่ยน อุณหภูมิคราวนี้พอเขาพักผ่อนน้อยความร้อนในร่างกายหรือกรดในร่างกายก็จะสูงขึ้นส่งผลให้ปริมาณธาตุไฟในร่างกายสูงแล้วก็ส่งผลต่ออาการเหงื่อเยอะหัวเหม็นคาวของเด็กๆค่ะ และสมุนไพรกลุ่มที่ช่วยเรื่องการปรับธาตุที่เราทราบอยู่แล้วนะคะก็จะมีตีผลาตีผลาเนี่ยประกอบด้วยสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมที่ช่วยเรื่องปรับสมดุลธาตุสีในร่างกายช่วยให้ทั้งอุณหภูมิในร่างกายเป็นปกติแล้วก็ช่วยให้สัดส่วนของธาตุในร่างกายเนี่ยสมดุลมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงมีทับทิมซึ่งทับทิมเนี่ยลดฝาดเย็นช่วยในเรื่องการระบายความร้อนปรับอุณหภูมิในร่างกายมีมะตูมมะตูมช่วยเรื่องการขับของเสียขับปัสสาวะพอเราปัสสาวะได้บ่อยๆอะค่ะของเสียจะถูกถ่ายออกรวมถึงความร้อนที่อยู่ในร่างกายก็จะถูกถ่ายเป็นการปรับอุณหภูมิในร่างกายไปได้อีกด้วยและสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่เรามักจะเคยทานกันบ่อยๆก็คือพุทราจีนพุทราจีนเนี่ยจะเห็นว่าเขาไปต้มเป็นเครื่องดื่มใช่ไหมคะนอกจากจะช่วยปรับความร้อนในร่างกายแล้วยังมีส่วนช่วยในการบำรุงอวัยวะหลักๆใหญ่ๆเช่นพวก อวัยวะใหญ่ในร่างกายเช่นบำรุงตับบำรุงม้ามจะเห็นว่าเราเอาไปต้มเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ดื่มบำรุงสรรพคุณของสมุนไพรเหล่านี้ค่ะช่วยปรับสมดุลในร่างกายส่งผลให้อาการเหงื่อเยอะหัวเหม็นคาวหรือผดผื่นคันร้อนอยู่ตลอดเวลาของน้องๆเนี่ยดีขึ้นก็จะทำให้ร่างกายน้องสมดุลสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสาระที่เฟิร์นเอามาฝากมีประโยชน์นำไปปรับใช้ในการดูแลลูกๆได้ดีไหมคะถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟิร์นด้วยนะคะและเดี๋ยวคลิปหน้าเฟิร์นจะหาสาระดีๆแบบเข้าใจง่ายๆมาเล่าให้ฟังอีกค่ะอยากให้เด็กๆสุขภาพดีคุณแม่มีความสุขให้ช่วงเวลาระหว่างแม่กับลูกเป็นความทรงจำที่มีความหมายได้รักจากแม่เฟิร์นค่ะ